ดีจ้ามื้อนี้ยายแววสิไปร่วมงานไทลื้อเด้อจ้า ประเพณีไทลื้อเพิ่นหมู่ซีเพิ่นจ้ะ ไปร่วมเพิ่นเพิ่นเซิญมา กะไทลื้อก็จะ ชอบสะพายถุงสิเนาะแต่เพิ่นสิ สิแต่งชุดดำ ส่วนมากนะแล้วก็โพกหัวแต่ยายแววมื้อนี้ไปร่วมแล้วก็สิไป ฟ้อนไอ้หยังก็ บาสลบจ้ะ สาวแหล่บ้านนาจ้ะ <laughs> ไปพบพ้อกันเด้อจ้ะว่าประเพณีเพิ่นสิเป็นจั่งใดแน่ พ้อกันหมู่ซีจ้ะไปเดินขบวนน้ำเพิ่นน้ำ ไป ทยอยมารวมตัวกันแล้วจ้ะ หมู่ที่กำลังมาก็มี บรรยากาศ ก่อนจะก่อนจะตั้งขบวน
โลโลเทสโลโลโลหนึ่งสองสามโล โลเทสโลเทสโลเทส โลเทสหนึ่งสองสาม
จับเจ้าหก
โลเทสโลเทส
บรรยากาศนะคะ
ได้ยินกันก่อนครับเนี่ย
เขาเส้นนี่ก็งามนะ
โอ้กำลังว่า <laughs> บ่ได้นุ่งนะคนขายคนขาย
โลโล
วันนี้เอาสามผืนเลย
อ่า
อันนั้นกะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผม ใครที่อยู่ ด้านนอกนะครับผมขอเชิญเข้ามาอยู่ในสนามโรงเรียนบ้านโนนนะครับผมเพื่อว่าเราจะได้จัดขบวนในการ
อันหนึ่ง สอง สาม
แห่ขบวน
คุณบรรยากาศ
ในในการในการจัดงานนะครับผม
ฝรั่งกลับมาเบิงเด้อพี่น้อง
เอ่อวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ
ฝรั่งกลับมาเบิง
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งสามสี่หมู่บ้าน
งานไทยลื้อ
เพราะว่า
บรรยากาศเตรียมแถวอยู่จ้ากำลังเตรียมแถว
ไทยลื้อไทยภาษาไทยยวน แล้วตอนนี้
เตรียมจะเข้าแถวเตรียมจะเดินขบวน
คณะให้เจ้ยแห่งสองสามงาน
เดินไปพุ่นละเดินไปมูซี่พุ่นละ ขบวนเริ่มแล้วจ้ะ สืบสานตำนานไทยลื้อ เลยจ้ะ โอ้อันนี้ก็มีกับคนสวยๆนี่บ้านไหนนี่ ปุ่นไหนปุ่นไหน เลือดที่ไหน คนที่ไหน
เปิ้นกำลังก็เป็นเลือปีเนี่ย
ลังได้เป็นเลือดปีนี้แหละ
ลูกสามล่ะ
<laughs> โอ้ยเลือดน้อยก็มีจ้ะ เลือดน้อยก็มี ขบวนไทยลื้อ นี่ลือตั้งได้ เหลือ
เจ้า มันโยนเจ้า
ลือวันโยน ลือตั้งได้ ลือตั้งได้ ลือหมู่สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านลังแมด นี่ก็นกยูงทองคำ สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ อันนี้คณะครูจ้ะ นำโดยผอ ครูบ้านน้องแม่นี่ก็นักนะเนาะ คณะครูนี่ก็เยอะนะเนาะ นี่พญาลอโรงเรียนพญาลอจ้ะ พญาลอวิทยาคม อันนี้คือทีมแม่บ้านของหมู่เจ็ดจ้ะ ชุดสีบานเย็นเนี่ยนะ ไปจนสุดเลยจ้ะ
นี่
ทำพิธีเปิดจ้ะ
มีกิจกรรมหลายประเภทอาทิ เช่นการละเล่นต่างๆของคนไทลื้อ
ท่านสสวิสุทธิ์
การ
ดารุณมาเป็นพิธีเปิด
ทำอาหารไทลื้อ การทำเครื่องมือเครื่องใช้ การแต่งกายของคนไทลื้อ บ้านฮ่องแมดหมู่สี่ ได้จัดงานสืบสานตำนานไทลื้อ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวในตำบล และสร้างความสนุกสนานรื่นเริงให้ชาวบ้านในพื้นที่ ขณะนี้ได้ถึงเวลา อันเป็นอุดมมงคลเริ่มแล้วกระผมในนามของคณะกรรมการ การจัดงานสืบสานตำนานไทลื้อ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน สืบสานตำนานไทลื้อบ้านฮ่องแมดหมู่ที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีปีใหม่ ตักเห็นน้อยกับบอกก่อนเนาะ การจะยัดท่องเที่ยวอย่างก็แล้วแต่ กระแสวัฒนธรรมสำคัญที่สุด เรื่องลือ ตั้งแต่สมัยก่อนนะ มันมีตำรวจหนุ่มคนหนึ่งไปถามเนี่ย ลื้อห้องแมทมันจะได้นี่ ลูกไหนมา ก็คือเนี่ยเนี่ยคนยืนอยู่หน้าเนี่ย ทางสารวัตรหนึ่งเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยไปไปหาที่บ้านว่า เนี่ยจะได้มาจัดงานไทยลื้อจังคำแล้วลื้อห้องแมทมันลูกไหนมา แล้วลื้อห้องแมทมันลูกโต่งหมอก บ้านยวนบ้านถาดมัญญานาสมัยนั้น ตีล่อมาฟังคนเฒ่าคนแก่ที่เดี๋ยวนี้ก็จะหายไปหลายแล้วนะ คนเฒ่าคนแก่ทั้งบ้านยวนบ้านถาดบ้านตุ่งหมอกทั้งหลายก็เล่าว่า สมัยนั้นมัญญานาตรงล้อ
ของอ่า เป็นน้ำบังด้วยจ้ะบ่แม่นข้าวหลามเด้อพี่น้อง <laughs>
ปหลวงสมัยอ๋อปอละค่ะ
เป็นอาหารทางเหนือจ้ะข้าวกันจิ้น
เจ้า ญาติพี่น้องเจ้าบ้านเลย
แคบหมู
นี่เป็นของ
แอบปลาแอบถั่วเน่า
เพราะว่า
อ่า อันนี้ก็จะเป็น
บ้านเฮานี่
นี่ก็
สมัย
อันนี้ก็จะเป็นน้ำผักค่ะ
ลงมาด้วยใจ
น้ำผัก น้ำผัก อันนั้นก็จะเป็นแองแทะเนาะ
นี่ก็ บางครั้งเนาะ
แองแทะ
เราก็ต้องยอมรับว่า มัน คนเฒ่าคนแก่เฮาเนี่ย
อันนี้จะเป็นน้ำหนังค่ะ น้ำหนัง น้ำหนัง อันนี้จะเป็นแองแทะ ข้าวแคบ
เอามาเจ้า ข้างหน้าเป็นคุณนะเจ้าเนาะ
นี่แองแทะจ้ะนี่แองแทะที่เพิ่นมาได้ ผสมค่ะ แกงบอนค่ะ มีแกงบอน นี่ก็จะเป็นก้อนเล็บจ้ะ
รับเอาไว้หน่อยนึง อ้าวผู้สูงอายุเอาลงเลยเลยเจ้า
อันนี้ก็จะเป็นขบก จ้าอันนี้จะเป็นน้ำหนังจ้า มีข้าวกันจีนเตย นี่ก็จะเป็นแกงฮังเลจ้า แกงฮังเล อันนี้ก็จะเป็นแล้วก็ ปลาปิ้งปลาอบจะจะมีน้ำพริกอยู่ข้างใน จะเป็นอาหารทางเหนือ ตัวละสี่สิบบาท แต่ตังปุ่นจะแจ้งนะ ปุ่นน้อยอีน้องนั่นอยู่ เดี๋ยวหมู่หมู่หมู่สิบเอ็ดกัน มันจะได้ฮัดกัน จบแล้วค่ะ
โอ้น่าฮักขนาดเนาะเป็นการเลียนแบบ